โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บแต้มสุดท้ายกันก่อนละกันนะครับ จะผ่านหรือเปล่านะ แต้มแต้มท้ายไม่ได้เก็บเลย ไปยืนในไกลก่อนรอบที่แล้ว โอ้ย
Feel his power.
ทีเดียว เรียบร้อยครับผม จบเรียบร้อยครับ
Is finally over.
ปัน damage ได้ประมาณแสนหน่อยๆนะครับ คือไม่ต้อง ผมไม่เล่นใกล้นะผมเล่นแบบระยะไกลอย่างเดียว
My service continues.
ต้นสายฟ้ากับหอกสายฟ้านะครับ แล้วก็ดาบเพิ่ม <coughs> เพิ่มขี้เข้าไป โอเค รอบนี้ผ่านจนได้ครับ เก็บก่อนจะเก็บแต้มได้ <laughs> เลเวลแปดสิบเก้าเพิ่งได้แต้มสุดท้ายครับ โอเค ไปละทุกคน bye bye ไปเจอกันรอบหน้าครับ Let's go.